สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำในส่วนของการ ลบข้อมูลนะครับนะในฐานข้อมูลนะครับนะ ทีนี้วิธีการนะครับเริ่มก็คือเราไปที่ site นะครับ manage site เราไปเลือกที่ shop นะครับ กด นะครับเวลาเราสร้าง site ไว้นะครับจะมี site เกิดขึ้นนะเลือกที่ shop ผมตั้งชื่อ shop เนาะ กด done นะครับ จากนั้นนะครับนะก็ ทำการเปิด นะครับเราจะทำการเปิดตัวงานเรานะครับงานเราอยู่ที่ shop นะครับโชว์ product นะ Open นะครับ ในส่วนนี้นะครับนะเราจะมาทำในส่วนการลบข้อมูลนะครับ concept นะ concept ก็คือนะครับนะ เวลาเราโชว์ข้อมูลนะครับเราโชว์ข้อมูล นะครับ นี่มีโชว์ข้อมูลใช่ไหมครับนะเมื่อเรามีการเพิ่ม นะครับผมเพิ่มเป็นหนึ่งศูนย์สี่ นะครับเป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ลบนะครับลองลบเนาะ ปึ๊บนะลบออกมาแล้วนะครับนะเราจะทำลบนี้ได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับวิธีการ การทำการลบเนาะนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับให้เรากดเข้าไปใน ตารางนะครับนะ อันนี้มีเจ็ดใช่ไหมครับนะเราเพิ่มเป็นแปด ปึ๊บนะเพิ่มเป็นแปดแล้ว เพิ่มเป็นแปดนะครับตรงนี้นะครับเราจะทำ ใส่คำว่าลบนะครับ เราจะลบข้อมูลนะครับนะ เลือก จากนั้นนะครับนะเราสร้างไฟล์ลบนะครับนะไปที่ไฟล์ new นะครับ พี เอช พี นะครับนะแล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล ห้า เนาะ create นะครับ โอเคหน้านี้นะครับนะก็คือเราจะทำเป็นตัวลบนะครับนะลบ โอ้ โค้ดไปเลยนะครับนะดูอะไรนะครับ เปิดใหม่ก็ได้ Dream นะครับปุ๊บนะ ตัวนี้ก็คือเราเราสร้าง site แล้วนะ เราสร้าง site แล้วนะครับไปที่ site นะครับ manage site shop นะครับ done นะครับแล้วก็ไปเปิด ตัว Show Product นะครับ นะผมเปิด Show Product อันนี้เมนูนี้มีเยอะแยะ เก็บ นะครับ มันเยอะไปนะเก็บไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะทำการนะครับนะ เมนูลบเนาะ นะครับนะผม ลบตัวตัวเดิมออกนะนะครับนะ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับนะ Manage Site เนาะเลือก Shop นะครับอย่าลืมนะครับนี่ต้องเลือกนี่ ทดดันเนาะ ลบ ลบข้อมูลนะครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆ เราเลือกนี่นะครับนะจากนั้นไปไฟล์ไปที่ไฟล์นะ new พี เอช พี นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า create นะครับหน้านี้คือหน้าลบ หน้าลบข้อมูลนะครับ เป็นลบข้อมูลเนาะกด save นะครับ ผมตั้งชื่อว่า del delete นะครับ นะครับ delete dot php นะครับนะกด php นะครับ แล้วก็ save นะทับไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับนะเราจะลบอะไรเนาะนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับเมื่อเราเมื่อเราเลือกที่ตารางเนาะ เราเพิ่มคอลัมน์เข้าไปนะครับจากหกเป็นเจ็ดใช่ไหมครับนะ ถ้าเราเพิ่มแปดก็จะมีคอลัมน์เข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรเราจะลบ เราเลือก ไฮไลท์ตรงลบนะ จากนั้นนะครับไปที่ลิงก์นะครับนะ เลือก delete นะไฟล์ชื่อว่า delete เนาะเราจะลบนะจะลิงก์มาที่ไฟล์ delete นะครับ จากนั้นเลือกที่ parameter นะครับกดเนี่ย parameter เราจะลบตามอะไรนะครับนะแน่นอนครับเราจะลบตาม ไอ ดี เนาะเนี่ยมี ไอ ดี นะครับหมายถึงว่าเราจะลบข้อมูลนะครับนะตาม ไอ ดี ของสินค้านะครับนี่ ไอ ดี ของสินค้านะครับตาม ไอ ดี ของสินค้าตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลบตาม ไอ ดี ตรงนี้นะ product ไอ ดี นะครับวิธีการก็คือเลือก product ไอ ดี copy มาเลยนะครับแล้วก็ใส่ไปที่ value นะครับเนี่ย value ตัวนี้ด้วยเนาะ name นะครับ product ไอ ดี control V นะครับ copy มาเลยนะครับตรงนี้คลิกเลือกสายฟ้าเนาะเลือกที่ product ไอ ดี นะครับตอบโอเคโอเคไม่ต้องคิดอะไรมากครับโอเคนะครับนะ save ปึ๊บนะครับจากนั้นนะครับตรง delete นี้นะครับนะเราจะทำการนะครับนะ insert ไปที่ Windows เนาะ insert นะครับ insert อะไรนะครับหมายถึงว่าตรงนี้นะครับคลิก data นะครับจากนั้นไปที่ delete นะครับนะ record มี delete record ตรงนี้นะครับคลิก delete record นะครับเราจะ delete อะไรนะครับนะแน่นอนครับ primary key เนาะตาม primary key ฐานข้อมูล product นะ table ตัวนี้ก็คือ product นะ primary key ก็ product ไอ ดี เนาะเราจะลบตามนี้ ไอ ดี นี้นะครับนะ product ไอ ดี ลบเสร็จแล้วให้กลับไปที่ไหนนะครับกลับไปที่ show product นะครับกดโอเคนะครับนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเข้าไปดูโค้ดเนาะอันนี้คือเป็นการลบนะ delete เนาะนะครับกด save ปุ๊บนะลองรันดูเนาะ preview นะครับอ่าผมลองรันใหม่เนาะวิธีการนี้ก็คือเรามารันที่ไฟล์นี้นะไฟล์นี้นะครับนะกด save all ก่อนนะครับรันที่ไฟล์ show product นะครับใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมเพิ่มตัวนี้เข้ามาก็เลยมีตรงนี้อ่ากดลบปึ๊บหายเลยนะครับอลองเพิ่มเข้าไปหนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์สามเนาะ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ ผมลบออกนี้ปุ๊บ นะครับมันก็จะออกไปนะครับนี่คือการลบนะครับ concept concept ก็คือลบตาม ไอ ดี นะครับนะลบตาม ไอ ดี นะครับนะ ขอจบในส่วนของการลบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ